บัดนี้เป็นวันที่ สามสิบ เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ที่ข้าพเจ้านาย Apichat_วายโย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริริต และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ abhivā- abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังอภิสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวะเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวะเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวะเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหีติ บทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ รัตนสูตรยานิทะภูตานิสมาคตานิกุมานิวายานิอัตตลิเคสพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโถปิสักกิกันจิสุนันตุภาสิตังสัสมาหิภูตานิสาเมทะสพเพเมตังกะโรธามานุสิยาปชายะเทวะ เทวาจะระโตจะละหะรันติเยภะลิงรัตมาหิเนรักขะทะอัปปมัตตายังกินจิวัตติงอิ อิทะวะวาลุลัง วาสักเคสุ วายังรัตนังปณิตังนะโมสมังอิทะอัฏฐะอัฏฐาสเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติโหตุขยังวิราคังอัตมะตังปณิตัง ยะ ทัทะคาสักยมุนี สมาหิโตนะเตธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโถปริวันนะยีสุจิงสมาธิมนันตริกันยมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวัชติ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติโหตุ เยบุคลา อัฏฐสตังปะสัทธาจาอัตตาริเอตาริโยคานิ โหนติเตทักขิเนยะสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติโหตุเยสุปะยุตตานะมะสาสหพีนะนิกามิโนโคตมะสาสลัมหิเตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะลัมทามุทานิพุติงภะชนะมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติโหตุ ยะถินทะขีโลปัทวิงสิโตสิยา จตุพิวาเตปิอสัมปะกัมปิโยตะภู ปะมัง สัปปุริทังวาทามิ โยอริยสัจจานิ อเวจะปัสสติอิทัมปิสังฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัต เยอริยสัจเจนิวิภาวยันติคัมภีปรัญเชนะ สุเทสิตินิกินจาปิเต โหนติปะพุนปะมัตตานะเตภวังอ ธมา ทิยันติอิทัมปิสังฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติโหนติสหวัสสทัสนาสัมปทายะ ตยัสสะสุธัมมาชหิตาภวันติสักกายทิติวิจิตถิทัจจะศีลพัตังวาปิยทัตถิกินจิต ตูปะหะปาเยหิปวิปปมุตโต ชะทาภิธานา นิอภัมโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวะ สุวัติโหนตุ กินจาปิโสกัมมังกะโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทะ เจตสาวาภะภะโพโสตัสสะปฏิทัตทายะอภัมปะภา ยิทัปปะทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติโหนตุ <coughs> วะพัมพะภิคุมเพยถา บุตสิคัจเชหิมหานามาเสปะธัมมัสสมิงคิมเหตะถูปะมังธัมมะวรังอเท สยินิพพานาคามิงปะละเมงหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติโหนตุวโรวรัญญูวราโทวราหะโรอนุตตโรธัมมะวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจวะสุวัติโหนตุ ขีนังบุระนังปะนะวังนัตถิสัมภวังอัตตลิตายติเกภวิสมิงเตขีนะพีชาอวิรุธ หิฉันทานิพันติทีลายถายัมปตีโป อิทัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติโหนตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิกุมานิวายานิอัตตลิขีอัตถะอาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนัมัสสามะสุวัติโหนตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิกุมานิวายานิอัตตลิขีอัตถคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังมนัสสามะ สุวัติโหนตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิยุมานิวายานิอัตตลิขีอัตถคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมสสานวัสสิวัติโหนตุ บทที่สิบเอ็ดอานาภิยปริตสัพพะโลโควินัสโตสัพพสัตตาปวัช ชิโตสัพพะเวระมัตติกันโตนิพพุโตจตุวังภวังสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภววันตารายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสะนิจจังวุธาปชายิโนจตารโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง